สวัสดีค่ะทั้ง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เจลำไยมาตามต่อแนวทางปู่หนองหลักล่ะค่ะ ปู่หนองหลักเจลำไยก็บ่ได้มาเอาเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้ว งวดนี้มีโอกาสมีเวลาได้เข้ามาหาปู่ล่ะค่ะ ก็เลยจะไปขอแนวทางมาให้ FC ได้เบิ่ง งวดประจำวันที่31นี่ล่ะค่ะ ก็จะได้เบิ่งตัวเลขไปนำกันเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วของปู่เขาฮือบ่เขาจังใดเดี๋ยวเจลำไยพาไปสัมผัส ตัวเลขนำปู่ล่ะค่ะงวดที่แล้วเจลำไยบ่ได้มาเอานำปู่ค่ะ ก็มีส่วงยุ่งส่วงยากส่วงง่ายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮ็ดงาน ทั้งงานประกันล่ะค่ะ ที่แน่ๆก็คืองานประกันเป็นหลักเนาะค่ะเนาะงานประกันชีวิต หากช่วงเวลาว่างมีเวลาก็ได้มาตามต่อแนวทางให้ FC ได้เบิง หรือมีสำนักใดเพิ่นส่งมาให้ก็ได้ลงตัวเลขให้ FC ล่ะค่ะ คลิปนี้มีเวลามีโอกาสออกมาหาปู่พอดีค่ะ กสิพาเขาไปเบิงแนวทางนำปู่เนาะค่ะเนาะปู่หนองหลักสูตรคำนวณล่ะค่ะ
ฝนตกเพิ่นไปหาขายบ่ได้
เออมันหาขายบ่ได้ติปู่
ตกตั้งหลายมื้อนะ
เออ
ฝนตกกะ
มันก็เลยเต็มแผงคือเก่าติปู่
ค่ะ มักตัวใดเนาะบาทนี่เนาะหาจับลอตเตอรี่นำกันมื้อนี้พ่อค้าลอตเตอรี่แว่เข้ามาพอดีค่ะ พ่อค้าก็แว่เข้ามาให้เสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะก็บ่รู้ว่าจะเอาตัวใด เดี๋ยวรอตัวเลขนำปู่ก่อนค่ะ รอตัวเลขที่ปู่คำนวณออกมาก่อนเฮาจังจับกันเนาะค่ะเนาะตัวเลขลอตเตอรี่
เอาตัวปู่ว่านี่ล่ะ
ปู่คำนวณปู่ตัดออกมาตัวใดเดี๋ยวจังเบิ่ง ตัวเลขจังจับนำพ่อค้าค่ะ นี่พ่อค้าว่ามาเก่าแต่ว่าได้มายามใดเขาสุเทีย
ก่อน
ครับ
โอ้
ย่านแต่ว่ามันผิดมือออกนะครับ
เอาบ่มันมามันสิออกมือตรงบ่ติ
เออมันสิออกตรงมือ ปกติวันที่ 1มันเข้า
บ่ วันที่ 1มันจะเข้าแต่ว่าวันที่16โอ้อันนี้เป็นวันที่31เนาะ
ครับ มันเป็น31
อ๋อเป็น
เลยย่านยังบ่เข้าปานใดเพราะว่ามันทันหลุดครับ
แต่ว่าถ้าหลุดจักเถื่อแต่ว่ามาตัวเดียวนี่เข้าตลอด
แม่นครับล่างมาล่าง
มาลาง
บนกับมาบน
โอ้
บนเป็นบนเนาะบนเป็นบนล่างเป็นล่างเก้าแม่นบ่ครับ
เข้าล่างครับ
เก้าล่าง
ลางเก้า
สองบน
อืม
ลางเนี่ยเป็นเก้าอันนี้พ่อค้าลอตเตอรี่ว่าเข้าทุกงวด แต่ งวดนี้ก็บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ
ไม่แน่ใจ
มันบ่แม่นวันที่ 1แต่มันก็เป็นไปได้คือเก่าหั่นล่ะ แค่เขาขยับมือออก
เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันบ่แม่นบ่
บัดที่นี่บนเนี่ยเป็นสองบนเนี่ยเป็นสอง จับใส่กันหลดสองเก้าเนาะ
ครับ แต่ว่า
สองเก้า
จับใส่กันมาตลอดเลยครับ แต่ว่าบ่
เออ
บ่มานำกัน
อ๋อบ่มานำกันบ่
เออมีเทียหนึงคือ 605นะได้หกก็ไปหา ห้าได้มาบนหกได้มาล่าง แต่ว่าหกก็ขึ้นมาบนนำ
เอามาจับใส่กันนั่นบ่เข้ากันว่าติ
ครับ ลอตเตอรี่
งวดนี้บ่เป็นตะเขาอยู่บ่สองเก้า
งวดว่าหันกับ32ก็จับใส่กันก็บ่เข้า
โอ้งวดว่าหันมาสาม
เอาไว้หมดเลย
เออ
งวดว่าหันมาสามกับสอง
ครับ
อ๋อ แต่ว่าสองมันมาล่าง
สองล่างสามบนครับ
แต่ว่าบนก็คือบนอยู่เนาะ
ครับ
อ๋อ บนคือบนล่างคือล่าง เอ้ามันก็สิหาจับเอาขันบ่ยากปานใดดอกสันว่าจั่งซั่นแต่ว่ามันจะอยู่หลักหน่วยหลักสิบตะเกา
มันบอกบ่ได้ครับ
บ่
ถ้าฮู้จักหลักสิบหลักหน่วยก็สิดี
ก็สิชั่วไปอีกเนาะ
เออชั่วไปอีก
ประหยัดไปอีก
แม่นครับมันสิประหยัดอีก
เออประหยัดไปอีก อันนี้
จับบ่ได้ครับ
แปะจอแล้วเนาะ
อืม
อันนี้ก็ได้แค่ตัวเลขมาว่าบนว่าล่างเนาะ
ครับ
ซ้ำนี่ก็ยังใครยังน้อยล่ะล่ะถือว่าเป็นแนวทางได้หาจับลอตเตอรี่ได้อยู่
อืม
เนาะ
เก้าเด้อ
สิเบิ่งนำพ่อค้าอยู่ดอก
เก้ากับสอง
สองกับเก้าเก้ามาล่างสองมาบน แต่ว่าลอตเตอรี่มันก็เป็นไปได้ทั้งเลขบนเลขล่างละจับไปโลดมันมีหลายรางวัลอยู่ลอตเตอรี่นะ
เอาไว้หมดแล้วครับว่า
มันขึ้นรางวัล
322 3เอาไว้หมดเลย
มันไป
บ่ขายผู้ใดเลย
322 32มาจับเอาผู้เดียวหมดงวดนี้พ่อค้าก็จับไว้หรอบ่ส่วนตัว
บ่ครับบ่ได้จับ
แต่เอาเดี๋ยวสิเบิ่งน้ำอยู่ดอกสนะเอาของพ่อค้านำเอาของปูน้ำบานมันจะตรงกันบ่
เองนึงว่าสิเอาไว้หมดแล้วครับถ้ามีทุน
อืม
<laughs> แม่นนี่ดอกว่าว่าไผเนาะ
เอามาเบิ่งเลขตัวเลขน้ำปูกันนะครับบัดนี้ ครับมาเบิ่งตัวเลขน้ำปูนะครับเด้อบาดนี้ครับ
ค่ะ ขอแนวทางน้ำปูของพ่อค้า
ขอแนวทางตามต่อนะครับเด้อ
ส่วนของปูใส่กันน้ำอีกกันนะ
ปูโป้งน้องรักเหรอครับ ครับงวดที่แล้วว่าถึงใจขี้งัวเนาะปูเนาะครับ
งวดที่แล้วเขาขัดมันว่าเฮาบ่ได้มา
เฮ้ยเขาเลยเนาะ
โอ้ยงวดที่แล้วเสียดายน้ำปูเด้ป่ะงวดนี้สิเอาน้ำปูกันเด้อพ่อค้าเด้อ
ยาก
แล้วจังสิเบิ่งใส่กันนั้นมาตรงกันกับของพ่อค้านี่ก็สิจับเลยล่ะ
งวดที่แรกงวดว่าหันนั่นว่าหันก็เป็นงานของปูเนาะปูหลอด
ทุ่งงาน
เออก็เลย
งวดนี้คือเขา
ครับงวดนี้ของปูครับ
สิมักบ่
ครับ
งวดนี้เอาน้ำปูแล้วจังมาเบิ่งใส่ของพ่อค้าอีก
มักบ่มักบ่
เลขงามๆปูเลขก็บ่หลายเด้เนาะปูเนาะเพราะว่ามันจ่อแล้ว
บ่เลขปู
จ่อแล้ว
เลขปูบ่ค่อยหลายดอกปูตัดออกมาแล้ว
จับคู่
จับคู่บนคู่ล่างเลยบาดนี้
อืม
อืม
เบิ่งเด้อมักบ่
จับคู่38เฮาก็มักก็ตัวเดียวกันตัวนี้
38 39
38 39
48 49
โอ้งามก็สุดเต็มเนาะปูเลยว่าได้ตัดเนี่ย
ยังบ่ตัดยังบ่ตัด หาเบิ่งตัวตัดอีกบ่เนี่ย
ก็นะ
หาเบิ่งตัวตัด เด้อ
ปูตัดออกบาดนี้ปูจะตัดออกจะเหลือตัวใดปูตัดออกแล้ว
ถือว่าโค้งก็ได้เนาะปู่เนาะมันจ่อแล้ว
เด่น
ตัวเด่น
ตัวเด่น คือบ่ตรงกันทักโตบ่นะ เลขเด่นไหม
อันเด่นบ่ตรงกัน
ชุดนี้ชุดประกบ
03
398
30 03
เดินเลขอยู่
กลุ่มกับ 38 49
จะเหลือเลขอยู่แค่
36 37 6 38
นี่ 89 กับปู่ก็มีเห็นบ่นี่หาเบิ่งดู
เดี๋ยวปูตัดออกมากัน
ห่วย
เวลาตัดออก
ตัด
ปูตัดออกมาเหลือหน่อยๆ
เออเอาที่โอ้
ตัดเอาตัวหน่อยๆพุ่นละเบิ่งอยู่นี่ 89เนี่ยว่ามันเป็นตะมาว่าซั่นเด้กำลังเบิ่งอยู่ว่าสิ 389 689 เลข 9889 เพิ่น 790
จะเหลืออยู่แค่เนี้ย
ครับ
ตัวใด
ชุดเหลือติปู่นี่ 89 นี่ 89 94 09
49
05 38 39 ชุดที่เหลือ
ชุดที่เหลือ
ครับ
ตัดหมดแล้ว
ตัดหมดแล้ว
ตัดคักแล้วบ่ปู
เน้นในปู่ตัวใดเน้นมึงดูผมสิจับตัวลอตเตอรี่นี่
ปูสิเน้นให้เดี๋ยวนี้ล่ะหากัน
09
เน้นมันก็เน้นตัวนี้นะ
38
39
39 เน้น 38 39นะครับเด้อ
เพราะมันเด่นบน
โอ้เด่นบน
ในสูตร
โอ้เด่นบน 9
39
9 รอง 8
ครับ
ใส่ละสาม
หมดแล้วครับ
เอ้า 39บ่มี
ครับ
ห่วย
ทุนเลขเหลือแค่นี้แหละ
ว่าจะจับลอตเตอรี่นำปู่ 39บ่มี
ครับบ่มากมาย
89มันสูงนะเป็นตามา
เด่นบน
เหลืออยู่หกคู่ ครับเหลืออยู่หกคู่ของปู่ครับ
95 95 95
ครับบ่หลายตัวครับ
บ่หลายตัว
ครับ 89
เด่นล่างเลยบ่
05
195
49 38 09 38
เดี๋ยวหาเลข
ครับจบ มี 09 ไว้ยัง
ว่า
ไม่
มีแต่ 90 ครับ
เอ้า
90บ่มันสิเอาเก้าหยังดี 09 ตน
ก็มีแต่ 09 นะ 94 98 89
หลักเก้า
89 หมดแล้วบ่ครับ
ยัง 89 นั่น แต่ว่ามันสูงโพด เพราะว่ามันบ่เป็นตาออก เพราะว่าเลขมันออกแต่ติดศูนย์นะ ออกแต่ต่ำๆ
ก็บ่แน่ ขาดมัน แนวมันบ่มีหยังเนาะ มันมี
บ่แน่นอน
ก็ความคิดส่วนบุคคลเนาะ
ซั่นฮู้จักว่าสิออกตัวนั้นปานนั้นก็
ความคิด
ว่า
ชอบส่วนบุคคลเด้ 89 มันก็สูง
เหลือแค่นี้แหละ เด่นบน
เหลือแค่นี้ปู่ ครับ
ตัวเลขมันสิไปจะออกบ่ล่ะ
สรุป ปู่สรุปมาแล้วส่ำนี้เนาะครับเนาะ 38
79 ก็ดีเลขล่างไม่รู้
39
ใส่อยู่ทางใด 79
เดือนละเหลือแค่นั้นน่ะ
79
ครับ
79 มาแล้ว
เด่นบน 8 กับ 9 เนาะปู่
39 49 โอ้ หลักเก้านี่มัด
หรือผู้ใดบ่มักก็ตีเอาในตารางนี่แหละเนี่ย
ครับ
ในตาราง
ของล่างบ่ครับ
บ่ ตารางมัน โอ้ ตารางเลข
ตารางเนาะครับ ครับ ตาราง
ตารางเลข
3 4 5 เลขตาราง
อ๋อ จับเอาอยู่ในตารางก็ได้ แม่นบ่ปู่
จับเอาใน
คันบ่มักคู่ ปู่จับให้จับในตาราง
จับใน
จับในตารางนะครับ
เด้ แล้ว 38 39 ก็อยู่ในหั้นคือเก่า
จับเอา
โอเคครับ
จับเอาบาดนี้
นี่ครับ
สรุปเลย เดี๋ยว
จับเอา
นี่ครับ
ตัดออกมาแล้วเหลือแค่นั้นแหละมักบ่
ครับ ฮะ เดี๋ยวผมสิมาหาเบิ่งลอตเตอรี่ก่อน
มักบ่
ค่ะ ตัวเลขชุดนี้ก็จะเป็นตัวเลขของปู่หนองหลักล่ะค่ะ เป็นเลขตารางเนาะค่ะเนาะ ปู่คำนวณออกมาแล้ว อยู่ในตารางล่ะค่ะ เลขตารางมีอยู่ 3 4 5 8 9 0 ค่ะ ปู่จับคู่มาให้ 89 05 09 49 38 39 ค่ะ หกคู่ค่ะ หกคู่บนล่าง ปู่เด่นให้ 38 39 ค่ะ สองคู่ ส่วนตัวอื่นๆก็เป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ ชุดตัวเลขของปู่งวดที่แล้วก็เข้าค่ะ ปู่ให้มาเข้า แต่เจ๊ลำไยบ่ได้มาเอานำปู่เนาะค่ะเนาะ ติดช่วงยุ่งช่วงยากล่ะค่ะ ช่วงนี้ปู่ก็ให้มาคือเก่าคือเดิมล่ะค่ะ พิจารณาเบิ่งไว้เด้อค่ะเด้อ แนวทางตัวเลขของปู่หนองหลักล่ะค่ะ ตัวเลขลาวบ่หลาย มักชอบตัวใดกะพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ แนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยง จั่งใดก็ขอให้เอฟซีทุกท่านทุกคนก็โชคๆ หมานๆ นำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ